ป่าทุกมันธรรมดาตี่ประธานใหญ่มาเห็นแล้วบ้านนี้เลาจนเมื่อยได้นานรถเติมเลยหรอเพระว่าเห็นกระจาลงช่วงหนึ่งกลับสบายดีสวัสดีผมเมยพี่น้องฟังล่าฟังไทยและต่างประเทศเนาะป่าลุงทุกทุกทานก้าวเข้าสู่่องบาลันเส้นแนวตามเคยเนาะมาเนบาลันกะมามา ลีนเวซาแล้วเอาเครื่องหมักแปลงมาให้พันเนาะเป็นมะคุ่งเครื่องกินเครื่องอย่างลเล็กๆน,น,น้อยๆเนาะมาถ่ายเนาะแต่ว่ามาก,กะพบพ่อผู้ใหญ่ใจดีทางสวรรค์ในเขตแล้วว่าคนสวรรค์เนานะเพิ่นกามาไล่เลี่ยกันเนาะมาเจอกันเนาะบรันกาเสดสัมภาษณ์ไปนําถ่ายเพิ่นไปนำพร้อมเนาะแล้วกะถ่ายบรรยากาศรอบที่ว่าเอื้เซาพนันได้ซื้อ เครื่องอุปกรณ์ไว้เป็นแบบ่เป็นยังเครื่องปลูกคองพังเนาะตอนนี้นาเากำลังกินเข่าเนาะบลานเกษสรใดถ่ายก่อนจึงสิกับไปสถานที่อื่นเนาะเพื่อไปเวียกเรียบร้อยเต่าเรียบร้อยเนาะอ่าสบายดีสบายดีไสาสบายดีน้อง ร้านน้อยมืันนี้เอามาคุงมาหอยเลยคือเขาสไปดเดอร์มาคุงเนือ้อสเขาวไปนานอยู่เนาะอาบมาคุงกระหมักแตงมาคุงงอามาจะสวนอี้เลยกักแตงมีซื้อมะโดยแต่อันนี้แันเดอร์ขอโทนเนาะ อันนี้นะครับปเรปไปเอาอยู <sh> ่สวนเอาอยู่เฮือนมโอนี้นาะปเรปไปนะอะไรแกะมาธรรมดาคันอยู่สวนน่ะหมางไงกว่านี้บดยไม่แมวมั้บ่มีถ้าเอาอยู่สวนเด้อจะเอามาให้ในมันมาวางโดยยังเอาซื้อมีมาให้กำมะแตงสปอนเซอร์ซื้อไม้ไห้อะหลามีนี่มะแตงซื้อน้ำทางโดยกินหลิ่นตำอเมร่ามี สปอนเซอร์เอาหายเพิ่นยันแบบยันแบเมื่อยเหตุเบียดเหตุงานเป็นจังไงเต้านี่กำลังได้จักมื่อลเลยเต้าเต้านี่ได้ขึ้นหนึ่งได้ขึ้นหนึ่งบ่เออได้ขึ้นหนึ่งเนาะาดสะดวกสบายขึ้นกับเห็นผู้ใหญ่เจดีมาหลายคนอยู่เนาะเออมาหลายคนอยู่ นี่เขาวซืว้อแบะใหม่บ่โดยซื้อมามื่อเสานี้โดยถ้ากับไปเอามาก็ากยินโอ้เอาเสาน,น,น,นี่เนาะเท่ายนี่สองตัวนี่ลานเก่าลานเก่าโอ้แพงพอสมควรเนาะอันนี้เอ้ยอยังว่าบระท่านแพงเนาะกันไปอยู่เอาแถวตลาดถือว่าแพงเหมืนอ,อน,น่โดูลานหนาลานหกพวกพ่จชักดย ไปใช้แล้วอันน่องกันยาต้องเฮียนน่อกันยาโอ้ไปกูมือเด้อเสองขั้นแล้วว่าหลดนี่เนี่ยนี่รถพลันมาหน้าใหม่ในคนเออมาผ่าไปนี่เนาะเดียยังปรทธานได้กินข้าวเที่ยงสำเนาะยังโอ้จุบุหรีกินน้ำบ่มาสวนยามเที่ยงเท่บัานนี้มะมะคุงหน่วยใหญ่เป็นอยู่สวนถ้าจะเอาอันเบี้ยไปห้เจ้าเด้ออืมลายเท่เด้มีหมากป้อมแล้วก็หมากเงา แต่ว่าคืออยู่สวนนะ่นน้องนะ่ะมันโปงขึ้นมาเลยไม่เท่ามันตัดเลยอไรมันโปงขึ้นมามันแข็งมันแผ่นะมันตาบ่โดยมเมกกือนก็มาก่อนบ่าวพามีเนาะเออมาก่อนบ่าวพามีคนบริมานีแจ็กมือนะน่องบริมาได้สองหมืนะ่แล้วเนาะสองสามหมื่บ่เออพอดีเนาะ หมากเยอะอะและหมากคงตั้มใหญ่เบื่อ <Okay. S 1> เป็นจุดใดแต่อันนี้นะตัวนี้นะหมากมันหนาจังว่าเอาไว้ในบ้านเด้เพราะว่าในนายังไม่ทะเละไปเอาปลูกหลายแล้วขายตลาดหลายถี่แต่ว่าจ,ากจักสิขายจีกว่ายัางไดนะส่วนหลายกะบ่ค่อยได้ขายนะตัวนี้ถือว่าหมากน้อยเนาะเพราะเอาในเฮือนนี้บ่ได้ไปนาซ้ําแถวบ้านนะ่ะเงินหนึง10,000บ่ได้นะแม่นแล้วกายมาอยู่แถวบันทาดเมืงอยงยาในกะ หน่วยหน่อยหนึ są. ่งหน่อยน่ะสิพันหน่วยใหญ่สิบหาเด้บางอันกะเศร้าเด้หน่วยใหญ่กว่านี้นะหน่อยใหญ่กว่านี้มันเป็นยังไงดอกหน่อยยงาเงาเออเอาไอ้พคนท่านไปบเวียกเลยจะได้คนบปได้ไปมเนี่ยคนไปห้าหลอดชื่อแบกเออบด้ไปสามเนาะแป้นอีหรอปะโอ้แป้นอีเนาะปลูกพักเลยะฮะ ปูพังแ,แล้วปูละงปงบัตรอะไรโกมกสัวกระ,ะปงบัตรปลาบริษัทฟู้ดเจ็ดดิเลยบ่บ่ดินมันงามอืมดินงามอยู่<ด>ต้นกล้วยนี่มันมีอัตโนมัติเลยเน,ะนาะต้นกล้วยนี่สบายเลยเนาะสบายดีไอ<ด>้เห็ดกินแล้วหรอบ่ฮะเอ้อ นะกินสปอนเซอร์เด้เอือออกกําลังกายโมมีของตอนไลน์มาแยียมมายัมโดนจิมเรดเลยมาเถียนหนึ่งมาแยมโมมีแหงเลยเมาอุบุนเนาะพอะเด็นอ,เนอะไรโบเงาเนาะเมืม่อน,นี้สิเขามาสิไปยันวัดยันพนระเอาขอนมมาผักให้เอื้อพระเจ้ากับโบหูอยู่ทางในเมืองคนอะ่ะเฮาเฮาเคยบวชเด้ อันเ่นเห็นคีเพาแร่ลงในสตอรี่น,นะยังรถเขามานี่บ่ครับปาทตมันธรรมดาตีประธานใหญ่นะปาทูปาโตพี่น้องมันนีกับบาลันกับตัดตอนเน้นหนึ่งเนาะมากับผม ประธานใหญ่เพ่นเนาะเป็นคนเล่าเนาะที่มาให้การเฉยเรื่อยอีกเนาะตามคนบาลานมาเนาะบริษมากันเจอเพื่อนเนาะบาลานมาก่อนนิดนึงเพื่นเขามาหอดเสยโอสบายดีโอประธานใหญ่เฮาสบายดีสบายดี เลยๆๆนี่ก็นักบุญกันนี่เยๆๆโอคยเห็นแท้โอ้นี่แฮงซุเปอร์โมเดลคคมด้นี่ก่องจะ่องเฮาซือบลันเด้อบลันเนเด้อภาค้เด้อสวัสดีคบัโคกปาวายในบ้านโดยๆๆเห็นอยู่โดยขอบใจมาถ่ายนกันเลยโดยๆส่งใ่งนไดค่อยนะรีวิวลาวแลเพิ่นนี่อยู่รีวิวลาวอยู่ YouTube บ่บ่มีแต่เฟซอ๋อคือแล้วกมาโอ้โดยๆกเพิ่นนี่กมาๆๆ มาๆแม่พีแดนจังเออลักๆกะชุ่มข่ายน่ะซื้อขายรถใหญ่แล้วกัเห็ดคอนเทนต์น้ำโอ้เลยเลยวอลคัมคมน้ำาสีชุ่มควาน่ะไม่สนและวครบเลยเนาะขอบใจเดอรไปอุดหนุนกันเดอร์ส่องอ่ามาๆมาพี่แดนจังกับรีวิวลาวเดอร์ซื้อขายรถใหญ่แล้วกับวอลคัมคมแล้วกัคอนเทนต์น้ำโอเคไปโดยอ่ะไปไปมื้อนี้เขาหล่อหาเอื้ยเอื้ยยังก็เอื้ยสาเอื้ยสาเอาพี่เบิรงเจะไม่เห็อันหนึ่งเลยเอ้ยสีเหาวไอ โบมีหมองย่หมองเศร้าอะไรที่เขาลงแล้วกะเขามาซอยเนาะแต่หลายคนออมาเห็นแล้วบ้านนี่เลาะจนเมื่อยเดือนนานก็เติมเลยลหออรอฮะาะว่าเหิน้นก็จาลงช่วงหนึ่งหันอ่ามีมีคนโอนเงินซอยเนาะเอาการประธนธรรมะเนาะประธานวางเวียกแล้วประธานชาววางเวียกแล้วกันใช่ไซอยแต่หลอกกูแหละเลาะแต่ปู๊บบึงหวังมาฮอดอันอันบ่อคอเนี่ยก็โทษถามถึงลูกน้องยังเห็นโอ้ยายเลยเนาะทหาร มาอยู่นี่หาดไอซาบ่เอ้ยบ่บ่ไดไอซาบ่ดินดินนี่แล้หรือหลัดดี้ยังไรเนาะโดซับย์าวเอาเดี๋ยวนี้อาชีพอาชีพผัวเจ้าเฮ็ดนบนีะเป็นกรรมกรกรรมกรมื้อนี้บ่ได้ไปเนาะกับเผาถ่านขายแล้วระดักเนาะเอาสู้ไปแล้วเบิ้ลานเดีนี่เดีวเอาถ่านแล้วะมียังไงวะว่าเลยไหมเผาถ่านชื่อแบีมาเลี้ยงได้เลยนี่ออ เอาวาบะบุ๊ดดุกกบผู้แั่ชินใจเบิ้งแล้วเขาจะฝากเบื้องไว้เลยอเออขอ้อยเอพอพอเหมือนเลยกะไปอยู่นำ้ำเฮาเรื่องลูกเ,เรื่องเต้าเจ้าจก็ากได้อยู่ได้หำได้เฮียนและไปอยู่น้ำเฮานะบัวหันยอยู่แบบทีได้มันสิบุมีอาชีพใหญ่มาเผื่อกระเจ้าสิเป็นคนรักค,คนแหลมนะอขอน้อยบัได้หำได้เฮียนแล้วบัวทานขู่ทานคนเลยใช่ว่าจังไดอยากไปอยู่บั <laughs> อยู่น้ำเฮาหรือว่าได้ไดเจ้านมันมีระเบียบบอกโอ้โเอออันนี้มันคุ้งเด็กเขาไห้บัว เออเบาเบาลันมาหายเบาลันมาใหายพอดีเลยเนาะงข่อยมากพอดีเจอเลยเลยดีใจแล้วเดย์เดย์ผางไม่เด้อจับจับยุข่อยก็มาไปอยู่นนนี่ฮะจังก็มาบุค่อยมีเวลามือนี่สาระเวลามาได้จริงๆเวียก็ไล่ไล่เทินเหล็ก็เลยเลอดมาเบิ่งมันลายมือเลยต้องได้มาแกนะเพราะว่าเงินเขาโอนมาให้ดีเขาโอ้เพ่ได้อันนั้นแต่ว่าเขาก็ใจบุญเนาะเงินโอนมาสามเซน้วก็สองเซน เขาได้เขาน้วนเยเ็นแชร์เอามาให้สะเดยเดยงัชดบุมีมาบัดาเขาจะชดชของให้ก่อนชดแลชดให้ก่อนพอ้อุบริตั้งใจมาออกมาวร่งอย่างไรกันขึ้ออกตั้งใจเขาตั้งใจมาแต่ว่าเม็นบ่ตั้งใจบ่ตั้งใจมาแต่ตั้งใจมาแต่ว่าขึ้นวชิบูเฮนนั่นโลบุไร่บุแทาบุกว่าบุกว่าอยู่วันมีลูกชองคนบ่สามคไปเฮียน พุณังยูซ <baptism? S 2> mm ูลเออซูลเด็กนี่เด็กโอเอสนี่โอเเป็นซูเนี่ยเวยังบ่งสว่สงแสว่างอยู่อยู่ใไก่นักเก่านเดตอนั้นลักเเออเด็กเอโอเด็เอด็กกัพาเออคือคือพาไปฝากนีไปฝากเอออโมเดียงอ่ะับอกเจ๊กี่นะคุ12โอ้ใหญ่นี่12ก็ไปยิงหรือผู้ชม่ยิงมันว่ามใช่นะ เออแม่แล้วผู้หญิงเขาก็ต้องหอยอออายูบทบดภัยถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วเด็กหนยบันทึกผู้น้อยนี่ยังพนักเขาหนองเย็นเนาะยังว่าจะไปพาเมฆกล้ว,วยเขาป,ป,ปลูกอะไรเนาะเดี๋วกุ้ยบ้าพอมีสี่ปีปลายแถวหาปีเออบ้าพอมีดินของเราบ่ะนี่ แต่เราแต่เรามาบุมาอยู่บเมเรามาบุกเบิกให้นะดินเหมนเราอยู่แต่ก่ต่แต่ก่อนบาาพามีนั่นอยู่กับเมถากับหนองราตรีเมนเรามาปลูกตูบอยู่นี้นะปัจจุบันนี้นะแล้วพอมีแล้วเลยง่ายอ๋อเมนขจ้ามาถ่ายอันสะพานบุญมาถ่ายจนสร้างบานห้เฮื่อนห้หน่อยนึงนะพันก็เป็นสะพานบุญต่อเลยหนองพันเมน หนองพามีเจอเผื่อนคนทะบิดเลยนะเจอในป่าในยังนะเลยได้ซื้อบ่าวพามีเลยเนาะเมนเมนแมนโดยโดยอาะจริงสิมื่อนี่เฮาเห็นเจ้าเลยเนาะเฮาชิมอบเงินซวยเรือซวยเหลือทีกับเจ้ามอบอ่านโอนมาให้ยจูเฮากันแหละเงินซวยเหลือกับบล็อกไลน์ล้านละไลนบลล้านหนึ่งมันมันบอกเข่มีมันมันม่มีแล้วบริเกียมาหนี่งของเถีเลยบริเกียมามื่อนี่แล้วเฮาชิมอบก่อนเงินที่เขาอันนี้แมนเท่าเจมเ์ก็พิสัก์ชิน ยุเวลาสามแสนอ๋ออ่มนบอสามบริสองอะลรบุรีอะไรกันบอบเพชรนิพรนังอึ่งอ่ะมู่เฮียนนำกันกะสองแสนบริสามแสนเอาคนละสามแสนอะไรก็แล้วเขาหนึ่งสามแสนฐานเขาของแถมนามแสนเขาของขวัไม่แต่งเงินอุไปรูการโทอะไรสามแสนไม่ด้เงโดนในชีวใหมเออกลายเป็นกเป็นเก้าแสนเนา เอาคนละแสนเีเยมันมืดเลยมืดเลยดิมืดหนาคือชี้งายเนาะมืดชอว่าเงินเอาชี้ง่ายๆเนาะเงินเเอามืดตาทักเลยก็มีนะนี่นี่แเนาะประธานเนาข้อขอกระเป๋าเสรสเนาะเอาไปชิ้นาะอิว่าง่ายๆคือเงินันไอ้น้องผู้ใจบุญนำการนี่เหมาะห้ผลรัสองแสนสามแเนาะแต่ก็รวมของจุาน้่คือมนนี้หันบริเอาเงินสดมาเนาะ สิมันเลาะเบิ่งเล่าเนี่ยทำให้เห็นก่อนไอซีออกไปไหมเลยวันนี้คือโดยสิได้มาถ่ายใครแนะนำอ่ะใครแนะนำไอซเของมันจุกไอซ์เห็นในเฟซบุ๊กนั่นแหละโอ้นเด้ามาบวันนี้เนี่ยปลาจุกขี่ของมานพี่เลยเจ้าเจ้าเจ้าเอามอบของเราดีใจน้ำเลซ่าโดยเลยเลยอันนี้ทานเนาะอันนี้หันเขาตั้งใจอยากมาชอยอยู่แล้วเนาะเห็นในเฟซบุ๊กเห็นยังไรซื้อไอซ์ซื้อนั่นได้ซื้อไอซ์คอยหน่าลูกชายทุนเพป็นการซื้อแท้เพื่อนั่นพี่แดนพี่แดนเนาะพี่แดนสิริจันทร์ไอซ์ซื้อ รีวิวลาวรีวิวลาวคือกันเนาะโอ้เห็ดหมองเดียวกันเนาะขอคอยนะมามามาที่แรกจังอะไรอันนี้คนดังอยู่แล้วคนดังประจำประเทศลาวอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของเพื่นเลยอายเพื่อนน่ะสายขอโค้งเนาะโอู้หูตัวจริงเลยเอ้าสำนีก่อนเนาะเอ้ยบัดนี้เขามีโอกาสแล้วเขาจะมาอีกคือซื้อเครื่องซื้อของมาให้พวกเขาช้านอาหารแห้งยังต่างๆอะไรแบบมีโอกาส เงินในเบื้องต้นที่เขาซอยเรือมาหันเขามาให้หมดแล้วเนาะแล้วก็ฝากอ่าให้ทุกคนฝากบอกทุกคนแล้วเนาะบอกเงินหันเขามาให้แล้วเนาะเออมาให้แล้วเท่าเจมพิทักชินอ่าแป้งแอฟมิเตย์พิชัยแอฟชันยังอยู่เวลา่อันนั้นเพอนายนักอึ้งเพชรนิพ้อนเป็นตำรวจอันน่ะแล้วก็ลืิ่มละโอนก่อนสามแสนนะห้ามนั่งคายยำบอกยังดุยดุยคายยำเออห้านขายำต้องทอลิวิลหมดเลยเออเราโอนให้สามแสนโอเคขอบใจเด้อมือหนาสิมาใหม่บ้านนี้ ขอบใจนขอบใจเอนีเอาเอาบ่โอนแปลว่าเออลรมแเราอ่าขอบใจทุกคนเด้อที่มอบมันเข้าอื่นยังซอยเหลือมาเนาะขอบใจอือาใจทุกท่านขอคนดีมงจะกงแงจบะด้้องไปนีนทาใดก็มวดปานาเด้อขอใจได้ไหมนะไปกอนเนาะบ่เลยเอาบ่คนไปเยเหตุ อยากซอยเพิ่นเนาะโอเคจัดไป